สวัสดีค่ะ เอ็มค่ะ จากสถาบัน ELSIS นะคะ ที่แบบสอนภาษาอังกฤษนะคะ คือเราจะอยู่ ELSIS เนี่ยจะอยู่ภายใต้เครือใหญ่ชื่อ อี ซี เอ Group ใน อี ซี เอ Group ของเราก็จะมีทั้ง ELSIS ที่สอนภาษาอังกฤษ มี อี ซี เอ College ซึ่งสอน VET Diploma Advanced Diploma อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี เอ พี ไอ ซี ด้วย ซึ่งจะเป็น Higher Education แล้วก็จะมี Pathway อย่างเช่นมหาลัย Victoria University กับ Swinburne University นะคะ จุดเด่นของ ELSIS ก็จะมีเป็นเวลาการเรียนก็คือเราจะเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึง คือเรียนไม่เยอะนะคะ <laughs> เรียนไม่เยอะ เรียนคือ ยี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์ แต่ว่านักเรียนจะเริ่มเรียนตั้งแต่แปดโมงสิบห้าจนถึงเที่ยงครึ่งอะค่ะ ซึ่งก็คือ สี่ ชั่วโมงอ่าฮะคือเที่ยงครึ่งเนี่ยนักเรียนก็ออกไปเที่ยวไปหาอะไรทานไปทำงานอะไรก็ได้ค่ะ ส่วนเวลาการเรียนนอกจากว่าจะมีช่วงเช้าเราก็จะมีช่วงเย็นเหมือนเหมือนกันนะคะ ช่วงเย็นของเราก็จะเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนกัน ส่วนหลังเลิกเรียนก็จะมี after school activity ค่ะ คือกิจกรรมของ ELSIS เนี่ยจะเยอะมาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนของเราเนี่ยถ้ามาเรียนกับ ELSIS เนี่ยคือจะต่อภาษากับเราค่ะ ถ้าภาษายังไม่ถึง นอกจากนั้นถ้าภาษาถึงแล้วนักเรียนก็ต่อ pathway เข้าไปเป็น อี ซี เอ College ได้เลยนะคะ ซึ่งซึ่งมันก็จะมีแบบ Certificate สี่ Marketing and Communication แล้วก็มี Diploma Leadership and Project Management จะมี Cert สี่ in Business ด้วยคือ อี ซี เอ Group เนี่ยจะไม่มีแนวด้าน Cookery หรือว่า Hospitality เพราะว่าของเราจะ specialize in uh, business กับ ไอ ที เท่านั้นค่ะ ส่วน อีกจุดเด่นหนึ่งของเราก็คือเราจะมีกิจกรรมเยอะมากๆสำหรับนักเรียนคือทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ถ้านักเรียนสนใจที่จะมาเรียน ที่ ELSIS เนี่ยเอ็มแนะนำให้มาที่เมลเบิร์นโดยเฉพาะ เพราะว่าถ้าเทียบกับซิดนีย์กับบริสเบนแล้วเมลเบิร์นจะเป็น campus ที่มีกิจกรรมเยอะที่สุดค่ะ จริงๆ ELSIS ของเราจะมีมีอยู่สาม campus นะคะ คือ campus ที่ใหญ่ที่สุดแล้วเปิดที่แรกเลยก็คือจะ base อยู่ที่ซิดนีย์ ที่ซิดนีย์ถ้าเป็น campus ของ ELSIS เราจะมีอยู่ที่สาม campus ด้วยกันค่ะ แล้วนักเรียนของเราก็จะมีประมาณ สามร้อย กว่าคน ถ้านักเรียนคิดที่สนที่จะไปโรงเรียนที่ไม่มีคนไทยเยอะก็แนะนำให้ไปที่ ELSIS เนี่ยค่ะ เพราะว่านักเรียนไทยของเราถ้าเทียบกับโรงเรียนโรงเรียนอื่นเราจะมีไม่เยอะเท่าโรงเรียนอื่นเท่าไหร่ ถ้าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะทุกที่ที่เมลเบิร์นเอ็มก็มีนักเรียนไทยอยู่แค่ สิบห้า คนนะคะ โดยรวมแล้วตอนนี้ ส่วนบริสเบนก็จะมีอยู่แค่ สามร้อยสามสิบ คน นักเรียนไทยก็ไม่กี่คนนะคะ สี่ถึงห้า คนเท่านั้น ถ้านักเรียนสนใจที่จะเรียนแบบไปเรียนที่ซิดนีย์ก่อนแล้วย้ายไปที่เมลเบิร์นหรือไม่ก็บริสเบนเนี่ยคือก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ท้ายนี้พี่ก็ขอฝาก ELSIS ไว้กับน้องๆทุกคนนะคะ คือถ้ามาที่เมลเบิร์นก็จะเจอพี่เอ็มตรงนี้แหละที่จะช่วยเราได้ ในทุกเรื่องโดยเฉพาะ student service อะไรอย่างนี้อ่าถ้าน้องคนไหนสนใจที่จะมาเรียนที่ ELSIS ก็ติดต่อพวกพี่ๆที่ The Best ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ